สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อว่า Biwty_Nurse นะคะ สะกดว่า biwty_nurse หลังจากนั้นก็จะเจอช่อง YouTube Biwty_Nurse อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมดกี่ช่องทางนะ 4 ช่องทางเนาะ ก็ช่องทางแรกเลยคือ Facebook เตรียมสอบสภา Biwty_ Nurse อันนี้พี่บิวขออนุญาตเปลี่ยน Facebook เนาะ เพราะว่าเดิมพี่บิวใช้ Facebook ว่าเตรียมสอบสภาการพยาบาล ก็ช่องทางการติดต่ออย่างอื่นเนาะ มันมีคำว่า Biwty_ Nurse ด้วย พี่บิวก็เลยเอามาใส่ท้าย Facebook เนาะ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ ส่วนอีก 3 ช่องทางนะคะ คือช่องทาง IG YouTube TikTok พี่บิวตี้ก็จะใช้เหมือนกันเนาะ ก็คือ biwty_nurse เดี๋ยวพี่บิวจะสะกดให้ฟังนะ biwty_nurse อย่าลืมไปกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้พี่บิวจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเนาะ วันนี้ที่พี่บิวจะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องพัฒนาการทารกในครรภ์และการกระตุ้นพัฒนาการ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องนี้จะออกข้อสอบบ่อยมากเนาะ อยากให้น้องตั้งใจฟังหรือตั้งใจดูคลิปนิดนึง ก็ช่วงระยะเวลา 17 ถึง 20 สัปดาห์เนาะ ช่วงนี้ทารกในครรภ์จะมีการเคลื่อนไหวหรือที่เรียกสั้นๆว่าลูกดิ้น ซึ่งคุณแม่หรือมารดานี่จะสามารถรับรู้ได้เนาะ ก็การพยาบาลหรือการแนะนำก็คือจะแนะนำให้คุณแม่นั่งเก้าอี้โยกหน้าหลังเนาะ ต่อไปช่วงระยะเวลาอายุครรภ์ 21 ถึง 24 สัปดาห์ ช่วงระยะเวลานี้ทารกในครรภ์เนาะ หูของน้องอ่ะจะเริ่มรับรู้เสียงจากภายนอก เน้นคำว่าจากภายนอก รับรู้เสียงจากภายนอก แสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างนอกน้องจะได้ยิน ในระยะเวลานี้เราก็จะกระตุ้น อาจจะกระตุ้นให้คุณแม่พูดคุยกับน้องก่อน เพราะว่าเสียงพูดก็อยู่ข้างนอกใช่ไหม อันนี้จะเป็นการสร้างสายใยแห่งรักอีกอย่างหนึ่งด้วยเนาะ ก็กระตุ้นให้คุณแม่พูดคุย หรืออาจจะเปิดเพลงเนาะ ว่าเปิดเพลงให้น้องฟังเปิดเพลงอะไรดี เพลงลูกทุ่ง หรือคุณแม่ชอบฟังเพลงเกาหลี อาจจะเปิดเพลงเกาหลีให้น้องฟัง หรืออาจจะเพลงคลาสสิกอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งนอกจาก การกระตุ้นเหล่านี้จะมีประโยชน์แล้วเนาะ เกี่ยวกับ กระตุ้นการได้ยินเสียงหรืออะไรอย่างนี้แล้ว ยังจะช่วยในการทำงานกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมองได้ด้วยเนาะ ถือว่าได้ประโยชน์2ต่อ ต่อไปช่วงระยะเวลา 25 สัปดาห์ถึง 25 ถึง 28 สัปดาห์เนาะ ช่วงระยะเวลานี้ก็คือน้องที่อยู่ในครรภ์ทารกเนาะ จะมีการลืมตาแล้วก็มองรอบๆตัว ซึ่งจะมีการรับรู้กลางวันกลางคืนด้วยเนาะ เราจะกระตุ้นให้คุณแม่ไปเดินเล่นรับแสงแดดก็ได้ หรือว่าอาจจะ ใช้ไฟฉายเนาะส่องหน้าท้อง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำคุณแม่เลยคือการลูบหน้าท้อง การลูบหน้าท้องสามารถทำได้ตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์เนาะ ซึ่งการตั้งครรภ์อ่ะ การลูบหน้าท้องอ่ะอาจจะช่วยสร้างสัมพันธภาพระหว่างแม่กับลูกอีกด้วยเนาะ ก็ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องพัฒนาการทารกในครรภ์และการกระตุ้นพัฒนาการ ซึ่งเรื่องนี้ออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ อยากให้น้องๆย้อนกลับไปดูอีกก็ได้สักรอบสองรอบก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่พี่บิวเนาะทุกช่องทาง หรือว่าอยากให้พี่บิวทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถแนะนำมาได้เลยนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า